สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเมคอัพใหม่ล่าสุดนะครับที่เรียกได้ว่าเพิ่งจะคลอดออกมาบนโลกใบนี้เลยก็ว่าได้นะฮะเออแล้วก็จะบอกว่าเป็นตัวที่มีความพิเศษนะครับกับตัวกัสเองมากๆเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่กัสเนี่ยได้ร่วม collab กับทางแบรนด์เครื่องสำอางครั้งแรกในชีวิตแต่ทุกคนคิดดูดิเออแล้วก็ที่สำคัญนะครับคือเป็นตัวที่กัสเนี่ยได้มีโอกาสร่วมออกแบบเนื้อมากับมือด้วยและนั่นนะครับก็คือในส่วนของ Sixtory Skin Sensor Concealer ตัวนี้นั่นเองครับเย้จังหวะนี้ก็ต้องปรบมือกันแล้วนะครับทุกคน <laughs> ในส่วนของตัวนี้นะครับเขามีความเป็นยังไงมายังไงนะครับถึงได้ไปร่วม collab กันนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาหนึ่งคือทาให้ดูเลยแน่นอนนะครับแล้วก็สองก็คือว่าเราจะมาพูดถึงรายละเอียดต่างๆนานาของน้องคนนี้นะครับว่าเขามีความน่าสนใจอะไรยังไงนั่นนี่นู่นเนาะและที่สำคัญก็คือว่าจะมาตอบคำถามด้วยว่าแล้วผู้ชายเนี่ยสามารถใช้ได้ไหมนะครับพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันก่อนเลยนะครับว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาชื่อว่าอะไรเนาะชื่อเต็มๆของน้องเขานะครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้แล้วว่าเขาคือ Sixtory Skin Sensor Concealer นะครับทุกคนสังเกตเห็นคำหนึ่งไหมคำว่าอะไรคำว่า sensor ถูกต้องปะคำว่า sensor เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงและทำไมเขาถึงใช้คำนี้นะฮะจริงๆต้องบอกว่ามันคือคอนเซปต์หลักนะครับของคอนซีลเลอร์ตัวนี้เลยคือว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาเหมือนกับบอกว่าเคยสังเกตไหมเวลาที่เราไปดูหนังดูละครหรือว่านั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแล้วก็มักจะเห็นเวลาที่เอ่อมีตัวละครที่ยกอะไรที่มันไม่ดีขึ้นมาบนหน้าจอเนี่ยก็จะถูกแบบเซ็นเซอร์เอาไว้นึกภาพออกปะซึ่งไอการเซ็นเซอร์พวกนี้เนี่ยมันคือการเซ็นเซอร์สิ่งที่มันไม่ดีออกไปจากจอนึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าพวกสิวพวกรอยดำพวกใต้ตาคล้ำอะไรต่างๆนานาบนใบหน้าของเราเนี่ยมันก็คือสิ่งที่มันไม่ดีเหมือนกันแล้วก็ควรจะเซ็นเซอร์ออกไปจากหน้าของเราเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะมีผิวที่สวยผิวที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยจับตรงนี้เนี่ยมาเป็นคอนเซปต์หลักของคอนซีลเลอร์ตัวนี้นั่นเองเพราะว่าตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยสามารถที่จะเซ็นเซอร์สิ่งไม่ดีออกจากหน้าของเราได้นั่นเองครับผมต่อมาข้อที่สองนะครับก็คือในส่วนของเนื้อนั่นเองที่กัสบอกไปว่ากัสเนี่ยได้ร่วมออกแบบกับเขาด้วยเนาะก็ต้องบอกว่าตอนแรกนะที่กัสได้คุยกับเขาเนี่ยกัสก็ถามเขาว่าเขาอยากทำคอนซีลเลอร์เพื่อที่จะเอามาปิดอะไรนึกภาพออกปะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคอนซีลเลอร์มันก็จะมีอยู่สองแบบหลักๆก็คือแบบน้ำแล้วก็แบบครีมใช่ปะทั้งสองแบบใช้ต่างกันนะฮะซึ่งแบบครีมที่มันเป็นแห้งๆเนี่ยก็เหมาะกับการปิดกับสิวอะไรพวกนี้มากกว่าเนาะแต่ว่าคอนซีลเลอร์แบบน้ำเนี่ยมันจะเหมาะกับการปิดใต้ตาหรือว่าปิดรอยปิดสีที่มันไม่สม่ำเสมอนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยได้ดีถูกต้องไหมกันก็เลยถามเขาแล้วเขาก็บอกว่าอยากเอามาปิดใต้ตาซึ่งก็แน่นอนว่าถ้าปิดใต้ตาก็ต้องเป็นแบบน้ำใช่ปะกันก็เลยบอกเขาว่าถ้าเป็นแบบน้ำเนี่ยก็อยากให้เนื้อเนี่ยมันมีความแบบหนึบๆนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีความหนึบเนี่ยมันจะทำให้เกาะผิวได้ดีเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนได้ไปลองนะครับมันก็จะมีความหนึบๆนิดนึงไม่ต้องตกใจไปนะครับมันจะไม่ได้แบบว่าเกลี่ยปั๊บแล้วก็ไปตามมือแบบหายไปตามมือเราเลยอะไรเงี้ยจะไม่ใช่แบบนั้นแล้วก็จะไม่ได้แบบซึมหายไปกับผิวจนจนไม่เหลือร่องรอยของคอนซีลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยเลยไม่ใช่นะครับตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนั้นเพราะว่าอยากให้มันเกาะผิวได้ดีแล้วก็ติดทนนานนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับข้อที่สามก็คือว่าในส่วนของ เอ่อส่วนผสมของเขากันละกันเนาะคือว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ได้ดู ad โฆษณากันไปบ้าง หรือว่าอ่านตาม Instagram อะไรมาบ้างอะไรเงี้ยก็จะมีความแบบว่าสงสัยนิดนึงแบบเอ๊ะนิดนึงไหมว่าแบบเฮ้ยเขาใส่ส่วนผสมของสกินแคร์เข้ามาทำไมเออตอนแรกก็งงเหมือนกันนะว่าใส่มาทำไมนะครับก็คือว่าในนั้นเนี่ยเขาจะเขียนเลยเนาะว่าเขาใส่ในส่วนของ hyaluronic acid นะครับแล้วก็วิตามิน E มาด้วย ซึ่งกัสก็ได้ถามกับทางแบรนด์ไปเนาะแล้วทางแบรนด์เขาก็บอกว่าการใส่ส่วนผสมของ สอง อย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้อ่าอย่างแรกเลยก็คือ hyaluronic acid มันจะช่วยดึงน้ำเข้าผิวของเราได้ใช่ปะซึ่งการดึงน้ำเข้าผิวของเราได้เนี่ยมันจะทำให้ตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยสามารถที่จะคงความชุ่มชื้นได้ตลอดทั้งวัน ก็จะทำให้มันไม่ตกร่องเออแล้วก็การที่ใส่วิตามิน E เข้ามาเนี่ยก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความเรียบเนียนมากขึ้น แล้วก็มีความแบบนุ่มมีความอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนั่นเองครับผมต่อมาข้อที่สี่นะครับก็คือในส่วนของสีนั่นเอง ถ้าเกิดว่าทุกคนไปดูคอนซีลเลอร์ที่เป็น Drugstore เนาะทุกคนก็จะเห็นได้ว่าเขาจะทำแบบสีไม่เยอะอะสักประมาณแบบ สาม สี สี่ สี ห้า สีอะไรอย่างเงี้ยมากสุดถูกปะแต่ทุกคนลองทายกันดูนะครับว่าคอนซีลเลอร์ Sixtory ตัวเนี้ยทำมาทั้งหมดกี่สี ใครที่รู้แล้วก็อิฟเอาไว้ก่อนนะฮะ <laughs> ให้คนที่ไม่รู้ได้ทายกันนะครับลองทายกันดูว่าระหว่าง หก สีกับ แปด สีเนี่ยเขาทำกันมากี่สีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยนะครับเขาทำมาทั้งหมด แปด สีด้วยกันครับทุกคนเออก็เป็นจุดที่กัสแบบว่าว้าวเหมือนกันนะเพราะว่าตอนที่คุยกับทางแบรนด์ว่าเขาก็บอกว่าจะทำมา แปด สีเนี่ยก็แบบเฮ้ยพี่พี่จะทำจริงๆหรอเพราะว่าการทำแปดสีเนี่ยมันหมายความว่าเขาจะต้องเพิ่มสต็อกอีกเยอะมากๆทุกคนนึกภาพออกใช่ปะเออมันเหมือนกับแบบว่าเราขายเสื้อผ้าขายแบบรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบว่าสต็อกแต่ละสีแต่ละเบอร์ไปอย่างเงี้ยใช่ปะซึ่งเขาบอกว่าจริงเขาตั้งใจจะทำแปดสีจริงๆเพราะเขาบอกว่าผิวของคนไทยเนี่ยมันมีหลายเฉดมากทั้งขาวมากแล้วก็เข้มมากแต่เขาเนี่ยอยากให้คนไทยอ่ะใช้ได้ทุกคนจริงๆเขาก็เลยตัดสินใจจะทำมาแปดสีนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการที่ทำสีมาเยอะๆเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะใช้สีที่สว่างที่สุดนะครับมาเป็นไฮไลท์ได้แล้วก็สามารถใช้สีที่เข้มมากๆเนี่ยมาทำเป็น contour ได้อย่างตัวกัสเองเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใช้กับผิวปกติใช้กับการปิดใต้ตาหรือว่ารอยสิวต่างๆนานาเนี่ยก็จะใช้เบอร์ ยี่สิบ ครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นสีที่พอดีกัสที่สุดนะแต่ว่าถ้ากัสจะใช้ในการ contour เนี่ยก็จะใช้เป็นเบอร์ สี่สิบ เพราะว่ามันจะมีความเข้มขึ้นมาหน่อยนะครับเออถ้าเกิดว่าการใช้ในการไฮไลท์เนี่ยก็จะใช้เป็นเบอร์ ศูนย์ศูนย์ นะครับก็จะแบบสว่างกำลังดีทาไปปั๊บก็คือเหมือนแบบจมูกพุ่งขึ้นมาแบบไปถึงดาวอังคารอะไรอย่างนั้นกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะเออซึ่งในส่วนของสีนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะไปลองดูก่อนนะว่าแบบเฮ้ยสีมันจะตรงกับผิวของเราไหมจะแบบอะไรยังไงไหมนะครับทุกคนก็สามารถไปลองกันได้นะครับที่ Eve and Boy นะครับไม่แน่ใจว่าทุกสาขาไหมแต่ว่าที่สยามสแควร์วันเนี่ยมีแน่นอนเพราะว่ามีคนไปถ่ายมาแล้ว แล้วก็มีรูปหน้ากัดอยู่ตรงแบบ shelf วางตัวนี้ด้วยนะครับยังไงก็ถ้าใครไปนะครับก็อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็แท็กกันมาใน Instagram กันได้นะครับผมนั่นแหละก็ไปลองเนื้อกันได้ที่นู่นเลยนะครับต่อมานะครับข้อที่ห้าเนี่ยก็คือว่า เป็นส่วนที่กัสรู้สึกแบบว่าเออก็ประทับใจอีกอย่างหนึ่งของเขานะครับก็คือว่าเขาเนี่ยไม่ได้ใส่ส่วนผสมที่มันมีความแบบน่ากลัว หรือว่าเป็นส่วนผสมที่เออฟังแล้วมันน่าจะทำให้เกิดการระคายเคืองต่างๆนานาอย่างเช่นน้ำหอมอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ใส่มานะครับแล้วก็แบบพวกพาราเบนอะไรนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยอีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวกัสขึ้นชื่อไว้ให้เพราะว่าบางตัวเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ากัสก็ไม่รู้จักจริงๆว่ามันคืออะไร แต่ว่าเขาเห็นว่ามันมันแบบมันน่าจะมีโอกาสในการเกิดการแพ้แล้วก็การระคายเคืองกับผิวของคนที่จะใช้ได้ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ใส่มานั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นนะครับถึงแม้ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่สกินแคร์แต่ว่าคนที่แพ้ง่ายเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวไปนะครับสามารถใช้ได้เหมือนกันครับต่อมาข้อที่หกนะครับเกือบจะสุดท้ายแล้วเนาะก็คือว่าราคาของเขาก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะอยากรู้แล้วนะว่าราคาเขาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับอุ้ยฟังมาขนาดนี้แบบไม่ใส่นั่นไม่ใส่นี่ทำมาแบบนั้นโอ้โหคอนเซ็ปต์เป็นแบบนี้เนื้อเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตั้งใจออกแบบมาอย่างดีมันต้องแพงแน่เลยถูกต้องปะแต่ว่าจริงๆแล้วราคาเนี่ยไม่แพงครับทุกคนเพราะว่าราคาปกติของเขานะครับอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองทุกคนเออแล้วก็ปริมาณของเขานะครับอยู่ที่ สองจุดสอง กรัมนะครับแท่งหนึ่งเนี่ยก็สามารถใช้ได้เป็นเดือน คือถ้าเกิดว่าใช้ทุกวันนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ทุกวันเนี่ยก็เออก็เกือบปีอยู่เหมือนกันนะฮะแท่งขนาดนี้นะแล้วก็เออแต่ว่าตอนนี้เนาะก็ด้วยความที่ว่าเพิ่งจะเปิดตัวมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเนี่ยเขาก็เลยมีโปรโมชั่นสำหรับช่วงเปิดตัวมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาในช่วงเปิดตัวนะครับก็จะไม่ใช่ สามร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าราคาของเขาจะเป็น สองร้อยสี่สิบห้า บาทครับทุกคนเฮ้ยราคาคือแบบดีมากราคาคือน่ารักมากๆนะครับแล้วก็กัดว่าเขาทำราคาออกมาได้ดีมากอะคือเป็นราคาที่สามารถใช้กันได้เกือบทุกคนต่อให้เป็นน้องๆแบบนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยก็สามารถซื้อใช้ได้นะครับเป็นราคาที่คือดีอ่ะอืมก็ลองไปดูกันละกันเนาะแต่ว่าราคานี้เนี่ยอยู่แค่ช่วงเปิดตัวช่วงโปรโมชั่นเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าผ่านช่วงนี้ไปก็จะกลับไปที่ สามร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมเนาะรีบกันนิดนึงก็แล้วกันเนาะเออใช่ซื้อที่ไหนได้บ้างนะครับลืมบอกไปเลยก็สามารถไปซื้อได้นะครับถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกไปนะให้อยากไปลอง test เนื้อเขาหรือว่าไปดูสีเนี่ยก็ไปได้ที่ Eve and Boy นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกสามารถซื้อได้ที่ Shopee แล้วก็ Lazada หรือว่าจะเป็นทาง ไลน์ ของทาง Sixtory ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมานะครับข้อที่ เจ็ด แล้วนะครับเป็นข้อที่เกือบสุดท้ายจริงๆแล้วเนาะก็ข้อนี้นะครับเป็นข้อที่ต้องบอกก่อนเลยว่ามันจะมีความ emotional นิดนึงเนาะแล้วก็เป็นความแบบความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของเรานิดนึงแต่ว่าเราอยากจะเอามาเล่าให้ฟังกันก็แล้วกันเนาะคือว่าหลายคนเนี่ยถามว่าทำไมแกถึงตัดสินใจ collab กับทางแบรนด์ Sixtory นะครับก็คือว่าต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาประมาณแบบ สาม ปี สี่ ปีที่กัสได้ทำงานเป็น beauty blogger มาเนี่ยกัสก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับแบรนด์ค่อนข้างเยอะมากนะครับทั้งแบรนด์ที่เออแบบแบรนด์เซเว่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ไปจนถึงระดับแบบว่า high end counter brand luxury brand อะไรอย่างเงี้ยก็ทำกันมาหมดแล้วนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าร่วมงานมาเกือบเกือบร้อยแบรนด์แล้วก็ว่าได้ แต่ว่าจะบอกว่าความตั้งใจเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกแบรนด์แต่มันเกิดขึ้นนะครับกับแบรนด์แบรนด์นี้ เพราะว่าเท่าที่การได้สังเกตเห็นมาเนี่ยการรู้สึกว่าแบรนด์เนี้ยเขามีความตั้งใจในการทำทุกๆผลิตภัณฑ์ออกมาจริง ๆ เพราะว่าทุกๆ ครั้งนะครับที่เขาแบบได้ออกผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ ๆ มาเนี่ยเขาจะมีการคิดก่อนเสมอว่าเขาออกมาเนี่ยแล้วคนอ่ะจะใช้ได้จริงๆไหมจะสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็สามารถใช้ได้ในทุกๆวันจริงๆไหม อ่ะบางคนอาจจะยังไม่ค่อย get เนาะว่าคืออะไรสามารถใช้ได้ทุกๆวันหรือว่าแบบใช้ได้จริงๆไหมคืออย่างเช่นลิปสติกนะครับเบอร์ สองหนึ่งสอง ของเขาที่เป็นตำนานหลายๆคนน่าจะเคยใช้กันมาแล้วเนาะจะบอกว่าสีเนี้ยมันไม่ใช่สีที่สามารถหากันได้ง่ายๆนะนึกภาพออกปะคือเป็นสีที่มันเหมาะกับผู้ชายมากๆนะครับแล้วก็คือเรียกได้ว่าผู้ชายสามารถใช้ได้กันเกือบทุกคน แล้วก็สามารถใช้ได้เกือบทุกสีผิวอะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคนที่ขาวมากหรือว่าคนที่ผิวเข้มมากเนี่ยก็สามารถใช้ได้ แล้วก็ราคาเนี่ยก็กำลังดีด้วย อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างหนึ่งที่แกบอกว่าเฮ้ยสีเนี้ยมันหาไม่ได้ง่ายๆจริงๆแต่ว่าเขาสามารถหาได้อะนึกภาพออกปะอันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเป็นจุดหนึ่งที่กัสเห็นถึงความตั้งใจของเขา แต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนนั้นน่ะแบรนด์เขาอะยังใหม่มากกัสก็เลยคิดว่าเออก็อาจจะเป็นแบบแค่ passion ของเขาในตอนที่แบบทำตอนแรกๆมั้งอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่เว้ยทุกคน คือหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาแบบเยอะแยะมากมาย แต่ว่าทุกผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมักจะไปตอบโจทย์ตอบปัญหา แล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกๆคนใน everyday จริงๆอ่ะนึกภาพออกปะแล้วก็มาจนถึงตัวคอนซีลเลอร์ตัวเนี้ยอ่ะยกตัวอย่างเช่น คนที่มีปัญหาใต้ตา แล้วใช้คอนซีลเลอร์อยู่แล้วเนี่ยจะรู้ดีเลยว่าคอนซีลเลอร์ส่วนใหญ่อ่ะมันจะตกร่อง โดยเฉพาะคนที่มีริ้วรอยใต้ตาอย่างเช่นตัวกัสเองอย่างเงี้ยกัสใช้คอนซีลเลอร์ไปนะ บางตัวเนี่ยแพงมากเป็นพันเลยนะ แต่ตกร่อง พอตกร่องปั๊บไม่ใช้เลย ก็กลายเป็นว่าเสียดายตังค์ไปเลยแบบเป็นพันกว่าบาทอะไรเงี้ยนึกภาพออกปะซึ่งเขาอ่ะก็มองเห็นแล้วว่านั่นน่ะคือปัญหาเขาก็เลยพยายามที่จะแก้ไขปัญหานั้น โดยการที่เอาตัวเนี้ยให้มันมีความชุ่มชื้น มีความแบบว่า liquidity สูงจะได้ไม่ตกร่องแล้วและที่สำคัญก็คือว่าเขาก็ยังไปสรรหาส่วนผสมอื่น ๆ ที่จะเข้ามาช่วยทำให้ตัวเนื้อเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นได้สูงขึ้นมาอีก ก็คือการใส่ hyaluronic acid แล้วก็การใส่แบบพวกวิตามิน อี อะไรพวกเนี้ยเป็นต้นนั่นเอง ซึ่งตัวเนี้ยบอกเลยนะว่าสำหรับตัวกัสเองแล้วที่กัสเนี่ยมีความแบบริ้วรอยใต้ตาเยอะมากๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่กัสใช้แล้วรู้สึกว่ามีอาการตกร่องน้อยที่สุดกัสบอกแล้วนะว่ากัสจะไม่อวยแบรนด์เนาะถึงแม้ว่าจะเป็นคนออกแบบเนื้อด้วยตัวเองเนาะแต่ว่ากัสก็จะไม่อวยนะฮะเพราะว่าตัวเนี้ยถามว่ามันยังมีตกร่องอยู่ไหมมันก็ยังมีเพราะด้วยความที่ว่าร่องใต้ตาของเราเนี่ยมันลึกมากมันลึกแบบเกินเยียวยาแล้วมีทางเดียวที่จะช่วยได้ก็คือการฉีดฟิลเลอร์เท่านั้นนึกภาพออกปะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันก็ยังคงตกร่องอยู่แต่ว่ามันตกร่องแบบน้อยมากๆ น้อยที่สุดตั้งแต่กัสเคยใช้คอนซีลเลอร์มาเลย อันนี้ต้องต้องชมเขาจริงๆว่าเขาทำออกมาได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่กัสเห็นถึงความตั้งใจของเขาเนี่ยก็คือในส่วนของ packaging ที่ใส่ตัวผลิตภัณฑ์มา ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเคยซื้อผลิตภัณฑ์ของ Sixtory มาอยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้เนาะว่าเออ packaging ของเขาเนี่ยมันเป็นยังไง คือมีความแบบอลังการมากอะว่าง่ายๆแล้วก็หนึ่งคือกราฟิกสวยนะครับแล้วก็ สอง ก็คือว่าเขาบอกรายละเอียดทุกอย่างมาชัดเจนครบถ้วนมากทั้งวิธีใช้ทั้งสีทั้งแบบว่าเออส่วนผสมนะครับทั้งอย.อะไรต่างๆนานาคือก็เรียกได้ว่าใส่มาครบนั่นแหละ ซึ่งในส่วนของตัวนี้เอาจริงๆนะตอนแรกกันก็คาดหวังมากว่าแบบเขาจะทำออกมาได้ดีเหมือนเดิมไหมหรือว่าเขาจะทำแค่เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหุ้มพลาสติกมาเฉยๆซึ่งเขาเนี่ยก็สามารถทำออกมาได้ดีม มากๆ เนื่องจากว่าเขาทำมาเป็นกล่องแบบนี้เลยครับทุกคน ซึ่งข้างในกล่องเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิดขึ้นมานะฮะกราฟิกก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ในนี้ก็จะมีบอกว่าเอ้ย applicator ของเขาเป็นยังไงนะฮะแล้วก็มีการบอก trick ในการใช้ด้วยนะฮะแล้วก็รวมถึงบอกว่ามีสีทั้งหมดกี่สีอะไรยังไงรวมถึงส่วนผสมนะครับแล้วก็ต่างๆนานาคือก็เรียกได้ว่าแบบบอกมาครบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ packaging ก็ยังคงอลังการงานสร้างเหมือนเดิมก็เลยเป็นอีกหนึ่งจุดที่กัสรู้สึกว่าเนี่ยคือความตั้งใจของคนทำนะครับแล้วก็เป็นจุดที่กัสเนี่ยค่อนข้างประทับใจมากๆด้วยครับผมซึ่งพอเราเห็นถึงความตั้งใจทั้งหมดทั้งมวลอย่างนี้เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราสบายใจที่จะตัดสินใจ collab กับทางแบรนด์เพราะเราเชื่อว่าไม่ว่าเขาจะออกผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็จะต้องตอบโจทย์แล้วก็จะต้องดีแน่นอนอยู่แล้ว ก็เลยตัดสินใจที่จะ collab กับเขานะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่มันออกมานี่มันก็ดีเกินความคาดหมายของเราจริงๆครับและสำหรับคำถามสุดท้ายนะครับที่ถามว่าแล้วคอนซีลเลอร์ตัวนี้เนี่ยผู้ชายสามารถใช้ได้ไหมก็จะต้องตอบว่าใช้ได้สิครับทุกคนเพราะว่าตัวกัสเองเนี่ยก็เป็นคนออกแบบเนื้อมากับตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถใช้ได้แน่นอนนะครับแต่ว่าไม่ใช่แค่ว่าผู้ชายสามารถใช้ได้เท่านั้นแต่ว่าผู้หญิงก็สามารถใช้ได้เช่นกันแล้วก็รวมถึง แอล จี บี ที คิว พลัส ทุกคนสามารถใช้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเพศไหนอายุเท่าไหร่อะไรยังไงสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับผมและนี่นะครับก็คือรายละเอียดทั้งหมดทั้งมวลนะครับของคอนซีลเลอร์ตัวนี้นั่นเองก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าถึงแม้ว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่เราออกแบบมากับตัวเองนะครับแต่ว่าเราก็จะไม่อวยเขาแบบว่าคือคือแน่นอนแหละว่าทุกผลิตภัณฑ์มันก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเนาะซึ่งทุกคนถ้าเกิดว่าใครใช้แล้วนะครับแล้วก็ซื้อไปแล้วแล้วก็ลองใช้แล้วเนาะมีข้อเสียยังไงก็สามารถที่จะติชมกันเข้ามาในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีจุดไหนนะครับที่มันจะสามารถนำไปพัฒนาหรือว่าปรับปรุงได้เนี่ยก็จะได้นำไปบอกแบรนด์เนาะเพื่อที่คอนซีลเลอร์ตัวนี้เนี่ยมันจะได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับยังไงสุดท้ายนี้เนี่ยก็ฝากคอนซีลเลอร์ตัวนี้นะครับเป็นการ collab กันครั้งแรกของกัสกับแบรนด์เครื่องสำอางจริงๆก็ฝากน้องคนนี้เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนกันได้เลยนะครับซึ่งลิงก์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็แปะอยู่ข้างล่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครสะดวกเนาะก็อย่าลืมไปเจอกันที่ Eve and Boy นะครับสาขาสยามสแควร์วันกันด้วยเนาะเพราะว่าตัวคอนซีลเลอร์ตัวนี้เนี่ยเอาไปวางขายที่นั่นเรียบร้อยแล้วนะครับสุดท้ายนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคอนซีลเลอร์ตัวนี้กันนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะเอาไว้คราวหน้าหรือว่าคราวถัดไปเนี่ยครับก็จะมาเล่าให้ฟังกันละกันเนาะว่าเรื่องราวเบื้องต้นเลยตั้งแต่แบบว่าทางแบรนด์เขาทักเรามาจนถึงแบบว่าออกมาเป็นตัวนี้เนี่ยมันเป็นมายังไงนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยกันละกันเนาะสุดท้ายนะครับฝากกดไลค์วิดีโอนี้นะครับแล้วก็กดแชร์กด subscribe ช่อง BusGoBogus เอาไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันละกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย